ในครอบครัวคนไทยหรือว่าครอบครัวของชาวพุทธน่าจะปลูกฝังกล่อมเกลาในเรื่องของความกตัญญูกตเวทิตาแล้วก็ความ รู้ผิดชอบชั่วดีอะไรต่างๆได้มากเพราะว่าบางทีเราก็มีเรื่องศาสนาเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจนะคะแต่บางคนบอกว่าเอาล่ะเรื่องของธรรมะเนี่ยมันจะปลูกฝังกันได้ด้วยวิธีไหนบ้างนะถึงจะปลูกฝังไปถึงตัวเด็กๆเลยตั้งแต่ตอนที่ยังเล็กเลยเนี่ยจะได้ฝังตัวไปจนจนโตขึ้นแล้วก็เป็นผู้ที่ประพฤติดีปฏิบัติดีเมื่อเป็นผู้ใหญ่นะคะแต่ว่าเขาบอกว่าการสอนเนี่ยไม่ใช่แค่พ่อแม่ที่จะมีส่วนในการสอนธรรมะให้ลูกเท่านั้นในทางกลับกันการเลี้ยงลูกเนี่ยผู้เชี่ยวชาญก็บอกว่าเป็นการสอนธรรมะสะท้อนกลับมายังตัวคุณพ่อคุณแม่ได้ด้วยนะคะลองไปติดตามได้จากรายงานชิ้นนี้ค่ะ
ครับ
เพราะพ่อแม่คือแบบอย่างที่ดีของลูก ธรรมะจึงเป็นสิ่งที่พ่อแม่ต้องเรียนรู้และทำความเข้าใจก่อนนำไปถ่ายทอดสอนลูก เมื่อพ่อแม่เข้าใจได้ว่าการอยู่ร่วมกันแบบครอบครัว คือการเคารพความดีของตนเอง จะทำให้ลูกเรียนรู้แบบอย่างที่ดีจากพ่อแม่ได้ง่าย เพราะวัยเด็กเป็นวัยที่เรียนรู้จากสิ่งที่ได้เห็นได้ยินและได้สัมผัส
สามขวบแรกมีความสำคัญไหมสำคัญที่สุด เลี้ยงลูกต้องเลี้ยงด้วยปัญญาต้องเลี้ยงด้วยความดีไม่ได้เลี้ยงด้วย เอาความคิดมาตั้งไว้ว่าลูกเราต้องอ้วนอย่างนี้ต้องกินเก่งอย่างนี้ต้องรู้ต้องรู้จักที่จะนอนอย่างนี้สิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องราวพฤติกรรมของพ่อแม่ซึ่งเป็นเหมือนเบ้าหลอมที่ทำให้ลูกเห็นอยู่ทุกวัน เราไม่เคยรู้นะคะลูกเนี่ยไม่เคย ลูกเนี่ยเขามองพ่อแม่เป็นเหมือนจุดแรกเป็นเหมือนผู้ที่อยู่คนแรกเลยที่เป็นโมเดลที่ทำให้ลูกเดินตามเพราะคำพูดไม่สำคัญเท่าการกระทำ
การฝึกธรรมะในการเลี้ยงลูกคือการรู้สึกตัวรู้สึกถึงอารมณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น เมื่อมีปัญหากลับมาดูความรู้สึกที่ใจตนเองเพื่อแก้ไข พ่อแม่ต้องรู้จักการควบคุมอารมณ์ต้องสอนลูกด้วยความไม่โกรธหรือขัดใจ โดยการสอนลูกต้องอยู่บนพื้นฐานของความอดทน ดังนั้นธรรมะจึงเป็นเสมือนเครื่องมือสำคัญ ในการทำให้เกิดประโยชน์กับชีวิตความเป็นอยู่ได้อย่างแท้จริง เพราะธรรมะสอนให้รู้จักการปรับตัวในชีวิต ไม่ใช่แค่ไปวัดไหว้พระนั่งสมาธิหรือสวดมนต์เท่านั้น
ไม่ใช่แต่ความรักเท่านั้นที่จะเลี้ยงให้ลูกดีได้แต่ความดีและความเข้าใจและสติปัญญาจะเป็นตัวที่ทำให้ลูกและพ่อแม่เนี่ยอยู่ร่วมกันได้และเข้าใจซึ่งกันและกัน
การเลี้ยงลูกสอนลูกให้เป็นคนดีนั้นเป็นหน้าที่ที่สำคัญของพ่อและแม่เพราะชีวิตครอบครัวคือการอยู่ร่วมกันพ่อแม่ลูกธรรมะจึงเป็นหัวใจสำคัญของครอบครัวที่จะทำให้ครอบครัวมีความสุขการที่พ่อและแม่นำหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้ามาปรับใช้ในการเลี้ยงลูกฝึกสติให้รู้เท่าทันมีธรรมะมีศีลธรรมมีสติและความอดทนในการเลี้ยงลูกปฏิบัติตัวเป็นแบบอย่างที่ดีให้ลูกเห็นจะช่วยให้ลูกเติบโตมาเป็นคนดีมีสติอดทนและสามารถใช้ชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขค่ะ
ถ้าคุณพ่อคุณแม่ ปฏิบัติตามคำสอนได้เห็นถูกต้องได้เห็นความถูกเห็นความผิดได้นั่นแหละค่ะยังไง ถ้าทำเหตุที่ดีลูกต้องได้ผลดี นะคะแล้วต้องรักลูกในสิ่งที่ลูกเป็นไม่ใช่รักลูกที่อยู่ในใจที่เราตั้งไว้นี่คือธรรมที่จะทำให้พ่อแม่ได้ปฏิบัติตามในสิ่งที่ถูกต้องเลย
ไกรวิรุณาวันถ่ายภาพอาริรัตน์กิจพายัพข่าวสาม Family รายงาน
ผมชอบที่คุณหมอสมศิริพูดมากนะครับว่า เราไม่ควรที่จะคาดหวังกับลูกมากเกินไปต้องรักเขาในสิ่งที่เขาเป็นไม่ใช่สิ่งที่เราอยากจะให้เขาเป็น
อืม อยากให้เขาเป็น
ชัดเจนมากเลยนะครับแต่ว่าพฤติกรรมของคุณพ่อคุณแม่นี่คือถือว่าเป็นหนังสือมีชีวิตแล้วก็เป็นแบบอย่างที่ดีที่สุดสำหรับลูกถ้าจะสอนลูกให้เป็นคนดีนะครับ
อืม ค่ะ